แรนเธอกลับมาจากเมืองหลวงเมื่อไหร่ แดนเธอไปอยู่ในเมืองหลวงหลายปี หรือที่ใครใครก็เรียกเธอว่าเมืองหลวง จริงๆเรียกว่าเมืองหลวงไม่ใช่เมืองหลวงแต่แรนผู้หญิงวัย 25 ปีเธอเรียกกรุงเทพว่าเมืองหลวง เธอไปอยู่ที่นั่นเป็นสาวชายตั้งแต่อายุ 16 ปี กระทั่งข่าวของเธอก็เงียบหายไปจากบ้านนาดูนชาวบ้านนาดูนหลายคนปากไม่ดีบอกว่าแรนนั้นถูกหลอกไปขายตัวเธออาจจะตายไปแล้วก็ได้หลายคนลงมติและความเห็นว่าเธอตายไปแล้วเนื่องจากทางบ้านพ่อใหญ่บุญมาติดต่อลูกสาวไม่ได้เป็นระยะเวลาหลายปีจึงตัดสินใจไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรแห่งนั้นว่าลูกสาวได้หายตัวไป จากวันนั้น ก็ไม่มีใครได้ทราบข่าวข่าวของแรนอีกเลย แรนสาวบ้านนาผู้อาภัพคนนี้ไปดีไปร้ายไปตายไปเป็นยังไงไม่มีใครตรัสทราบได้ และแล้ว ความเงียบหายความเปล่าเปลี่ยวก็นำมาซึ่งความเชื่อว่าเธอตายไปแล้วเพราะว่า พ่อใหญ่บุญมาพ่อของแรน ได้ฝันหลายครั้งหลายคืน ฝันว่าแรนกลับมาบ้านในชุดขาวเสื้อผ้ามอมแมมเปื้อนเลือดเธอร้องไห้มาตั้งแต่ลงรถ ที่ท้ายหมู่บ้านเดินเข้ามาผมเผ้ากระเซาะกระเซิงเธอบอกว่า พ่อจ๋า หนูจากพ่อไปแล้วนะ แรนคงไม่มีโอกาสได้กลับมาดำนาช่วยพ่อที่บ้านนอกอีกแล้ว แรนโชคร้าย ในความฝันนั้นพ่อใหญ่บุญมา ถามลูกสาวไปด้วยความเป็นห่วงลูกสาวสุด รักสุดอาลัยบอกว่าลูก แลน ใครทำอะไรลูก ลูกเป็นอะไรถึงจากพ่อไป ลูกจากพ่อไปอยู่ไหนบอกพ่อมาหน่อยลูก แล้วคำตอบไม่มีจากแลน เธอค่อยๆจางหายจางหายไปกับสายลมที่พัดผ่านมา เธอไกลออกไปไกลออกไปเลือนลางออกไปพ่อพยายามยื่นมือไขว่คว้า แลน แลนถ้าพ่อก็ดีละแลนเธอห่างออกไป ห่างออกไป แล้วเธอก็โบกมือ ได้เพียงโบกมือบายบายอำลาพ่อ ไกลออกไป ตุ้มพ่อบุญมาสะดุ้งตื่นขึ้นมาเฮ้ยทำไมเราฝันซ้ำฝันซ้อนกันขนาดนี้หรือว่านางแลลูกสาวเราเนี่ยตายไปแล้วจริงๆอย่างนั้นหรือ พ่อใหญ่บุญมาพูดกับใครอีกหลายคนในหมู่บ้านจึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษาพระครูที่วัดพระครูบอกว่า
อาตมานั่งทางในดูแล้วล่ะ ลูกสาวของโยมน่ะจากไปแล้วจริงๆ
อ้าว จากไปแล้วหมายถึงแลนลูกสาวผมเนี่ยตายไปแล้วอย่างนั้นแล้วหลวงพ่อ
ใช่แล้ว เธอถูกฆาตกรรมตอนนี้วิญญาณของเธอก็ยังไม่ถูกปลดปล่อยนะยังลอยนวลอยู่ในกรุงเทพอยู่ยังตกทุกข์ทรมาน
แล้วผมต้องทำยังไงครับหลวงพ่อ
โยมจะต้องทำกองบุญกองบวชมาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับแลนลูกสาวของโยมเพื่อเธอจะได้ไปผุดไปเกิดดวงวิญญาณของเธอขณะนี้ยังถูกจองจำอยู่ในนรกภูมิเพราะอดีตชาติที่แล้วแรนทำบาปทำกรรมไว้มากเพราะฉะนั้น ทางเดียวก็คือปลดปล่อยดวงวิญญาณของแรนเท่านั้นแหละโยม
ผมต้องทำกองบุญกองบวชใช่ไหมครับ
อะไรก็ได้ตามงบประมาณของโยมไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาทำหรอกนะบางทีกองบุญกองบวชมันก็ใช้ทุนเยอะอาจจะเอาเท่าที่มีทำเป็นกองบวชเล็กๆหาใครก็ได้บวชให้กับลูกสาวแล้วเพื่อเป็นการปลดปล่อยดวงวิญญาณของนางแลนนะโยมนะ
จากวันนั้น พ่อใหญ่บุญมา ก็ได้ทำกองบวชร่วมกับชาวบ้านเล็กๆเมื่อถึงคราวบุญบ้านบุญเดือนสี่ประจำปี จากนั้น พ่อใหญ่บุญมาก็ได้ฝันอีกรอบว่า แลนมาหาพ่อในชุดชีปะขาวเธอได้บวชเป็นชีแล้วที่วัดแห่งหนึ่งอันไกลโพ้นและบอกพ่อว่าพ่อไม่ต้องห่วงนะตอนนี้แลนอยู่สุขสบายแลนเป็นอิสรภาพแล้วแลนได้ถวายตัวให้กับพุทธศาสนาเป็นสาวกของพระพุทธองค์ แลนไม่ได้ตกในนรกภูมิไม่ได้ตกทุกข์ได้ยากไม่ต้องชดใช้กรรมอยู่ในโลกมนุษย์อีกต่อไปแล้วแลนสบายใจ แลนมีชีวิตอยู่สุขสบายขอให้พ่อรักษาสุขภาพ และก็ญาติพี่น้องของเราไม่ต้องห่วงแลนนะพ่อนะ แล้วจากนั้น ชีปะขาวแรน ก็ค่อยๆเดินจากไป จากไป พ่อใหญ่บุญมาสะดุ้งตื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับความสุขของเช้าวันนั้น